สวัสดีครับ วันนี้เรามีของมาจาก Shopee อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่งมาจากร้าน tipwimol98 นะครับ อันนี้จัดส่งโดย Flash นะครับ เราทำออเดอร์ไปวันที่ 18 ตอนเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วก็ 4 ทุ่มเขาก็เอาของไปส่งให้แฟลชให้เลยนะครับ ร้านนี้จัดส่งเร็วมาก แล้วแฟลชใช้เวลา 2 วันวันที่ 20 ถึงมาถึงเราพอดีนะครับ ของในนี้จะเป็นบ้านตุ๊กตานะครับ จะเป็นบ้านตุ๊กตาแบบว่าเป็นบ้าน DIY มีฝาครอบกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ เราสั่งไปทั้งหมด 2 ชิ้นจะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูด้านในกันเบื้องต้นนะครับ กล่องมัน เนี่ยครับ ถ้าปกติ มากับเคอรี่มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มากับแฟลชผมก็ไม่ได้โทษแฟลชนะ บางทีมันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะเนี่ยครับ กล่องมันบุบบุบบี้บี้มา เดี๋ยวเราลองมาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มแกะเลยนะครับ คัตเตอร์ของเรา
กล่องนี้ดีนะครับ แต่ว่าเขาแพ็คสกอตเทปมาแบบว่าหลวมๆหน่อย อันนี้แกะดูไปพร้อมกันเลยนะว่าข้างในผมกลัวว่าของมันจะเสียหายเหมือนกันนะเนี่ย กล่องมันบูบี้มานะครับ
เปิดออกมาแล้ว ด้านในจะมีรับเบิลห่อมาข้างบนนะครับ ก็ด้านในมีกล่อง สินค้าไม่สองกล่องกล่องอยู่ในสภาพดีนะครับ กล่องที่1นะครับ วางไว้ก่อน แล้วกล่องที่2กล่องแรกที่เราออกมานะครับ นี่เป็นบ้านตุ๊กตา สีชมพูนะครับ ต่อไปกล่องที่2ครับ กล่องที่2จะเป็นสีฟ้านะครับ กล่องด้านในตัวนี้มีบุบนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะถึง เข้าไปถึงตัวสินค้าหรือเปล่า แต่กล่องแรกมันไม่บุบงั้น เพราะฉะนั้นเราแกะกล่องที่2ก่อนนะครับ กล่องมันก็จะมีอันนี้มาให้ผมชอบนะ กล่องสวยดีนะครับ เปิดนี้ได้เลยนะครับ ครับ เราเปิดพร้อมกันเลยนะ ด้านในครับ ด้านในมีกระดาษทรายมาให้ ตัวนี้มีรางถ่านขนาด 2A มาให้นะครับ ก็คือเป็นถ่านก้อนใหญ่ๆหน่อยถ่านรีโมทรุ่นเก่าๆธรรมดานะครับ ของแถมสำหรับกล่องที่มีรอยบุบ อ๋อ แสดงว่ากล่องมันบุบมาตั้งแต่ที่เจ้าของร้านแล้วนะครับ แต่อย่างนี้ร้านค้าใส่ใจดีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้พวกนี้น่าจะต้องได้ใช้แปะกับตัวสินค้าของเรานะครับ มีกาวมาให้ครับ มีแหนบแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงอุปกรณ์ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะใส่มาในถุง จะใส่มาในถุงน้อยอีกทีนะครับ แล้วก็ในกล่องจะมี อันนี้ก็จะเป็นพวกโครงสร้างใหญ่ๆของมันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกล่องครอบนะครับ ต้องเป็นอะคริลิกใสก็ถึงมีสติกเกอร์นี้มาให้นะครับ สติกเกอร์นี้เดี๋ยวถ้าลอกแล้วมันก็จะใสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาต่อทำกล่องที่ครอบมันอีกที นี่อันนี้เป็นคู่มือกล่องแรกก็มีรายการเท่านี้นะครับ กล่องต่อไปนะครับ เปิดที่นี่นะครับ กล่องตัวนี้กล่องนี้ไม่บุบสลายเลยนะครับ เป็นกระดาษที่เอาไว้ให้แปะกับพวก ตัวโครงสร้างนะครับ แถมกาวมาให้ครับ ลังถ่านครับผม กระดาษทราย วันนี้มีกระดาษทรายมาอันเดียวนะครับ แต่กล่องแรกเมื่อกี้มีกระดาษทรายมา2อัน แนบอุปกรณ์มาตรฐานนี่มีมาครบนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ถุงมาให้ก็อุปกรณ์หลักครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว อะคริลิกใสที่จะเป็นตัวครอบ และที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือ คู่มือ นี่ครับ อันนี้มีคู่มือมาให้นะครับ ในคู่มือมันมีรูปหีบเพลงนะ แต่ทางร้านเขาแจ้งไว้แล้วนะครับ ว่าไม่มีหีบเพลงนะครับ ไม่ต้องไปคอมเมนต์บ่นเขานะว่า เอ๊ะ ไม่เห็นได้หีบเพลงเลย ไม่มีนะครับ ไม่มีหีบเพลงมานะครับ สรุปเบื้องต้นก็คือสินค้ามา ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีแตกหักเสียหายนะครับ ถึงแม้ว่าการจัดส่งมากับแฟลชจะมี กล่องบุบกล่องใหญ่จะมีบุบภายนอกบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กล่องเล็กที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะมีบุบ แต่เขาก็ขออภัยมาด้วยว่าขออภัยที่สินค้าบุบนะครับ แล้วเขาก็เลยให้น้ำยาอะไรไม่รู้อะแถมน้ำยาอะไรมาให้กับเราสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ ใครที่จะดูคลิปการประกอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดว่าเดี๋ยวคลิปประกอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดให้จะเริ่มประกอบพรุ่งนี้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปประกอบของเรารวมถึงคลิปอื่นๆ ที่เรากำลังสั่งของมานะครับ ตอนนี้ของมาถึงเกือบหมดละ ขาดอีก1ชิ้น ก็จะลงคลิปให้เร็วๆนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ